พี่ชายลนแล้วครับผมขาวโบ๊ะเลยครับ นู่นครับผม เดี๋ยวตี อันนี้เสร็จ ก็ จะได้ดู ยี่สองลังต้นยูคาครับที่ว่าสูง แต่เอาครับผม เดี๋ยวแฟนเขาว่าเจอตรงไหนอีกก็ไม่รู้นะครับต้นสะเดาจะเอาได้เปล่ายังไม่รู้นะ เห็นว่าสูงครับผม ก็ได้เกือบเต็มกล่องเลยครับเฉพาะตรงนี้นะ เพราะว่ามัน แต่เสียดายคลองมันสั้นครับผมคลองไม่สั้นสงสัยจะ ฟันกันหลายลังครับผม เดี๋ยวขอให้พี่ชายลนก่อนเมื่อกี้ไม้ไม่ถึงครับ ลนแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอขึ้นตีเลยครับผม นะครับ สวยครับผมไปครับลุยครับผม ได้ไปลุยที่สองลังนั่นด้วยครับผม นี่ครับพี่ <laughs> เมื่อยป่ะ แป๊บนะ เอาลงมาแล้วครับนี่ครับผม โอ้โหแต่ไม่โดนต่อยครับโดนมดล่ออีกแล้วโอ้ยมดเยอะครับผม ถึงก็ถอดเสื้อเลยครับ นี่ กัดไอตัวเล็กเต็มเลยครับ เต็มเสื้อ ไปครับเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับผม รังที่สองครับผม นู่นเลยยอดเลยครับผม
หัวน้ำหวานสุดยอดเลย
นู่นครับ
ดูข้างๆเนี่ยหัวน้ำหวานปูนเลยเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้
เรื่อยงามนู้นได้
ก็งามที่นั่ง
มันจะขึ้นได้เปล่า
<laughs> ขึ้นลำบากครับผม
นั่งงามนู้นนะ
ตัดได้
ครับผมก็เดือบวันนี่ต่อยผมแน่ครับผม โอ้โห
เฮ้ยพ่อมันแตกแล้วนะ
มันแตกอะไรมันได้กลิ่นควันที่มือดิ น่ะเปิดแล้วเปิดลังแล้วควันมือ
คอยบอกเกี่ยวเด้อ
สรุปไม่เอาครับผมไม่ไหวครับผมปล่อยมันครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บแรงไปขึ้นนี้สองลังด้วยครับผม ไม่ไหวนะครับเพราะพี่ชายเขาขาไม่ดีขึ้นไม่ได้นะครับ ต่างกติมาผมขึ้นอยู่ <laughs> คนเดียวผม นะครับเขาตีที่ต่ำได้ครับผมขาเขาไม่ดีครับไม่ใช่เขาเกี่ยงนะไม่ใช่เขายังไงคือ เขาขาไม่ดีนะครับผม ต้องเข้าใจเขา ไปครับ ไปดูอีกสองลังนะครับผม เรามาถึงต้นสองลังแล้วครับผม นี่ครับผม ลำบากหน่อยครับผม
แล้วไม่เห็นสองลัง
กลัวลื่นครับ ไปครับเดี๋ยวขอขึ้นเลยครับผม เสียงตัวกินดอกยูคาเต็มเลยครับ ได้ยัง สวัสดีบนต้นครับผม ยังสูงอยู่ครับ
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยว ขอตีครับผม ไปลุย
เทลงมาแล้วนะครับ
ส่งมาที่พ่อ
ส่งไปที่พ่อ
ตีเสร็จแล้วครับผม ถึงก็โรยครับสูง นะครับผมสองลัง เรียบร้อยครับไปลงครับผมต่อไป ตีลงมาแล้วครับผม สูงอยู่ เชือกโรยครับผม
อยู่นี่ดูที่ได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวดูที่ได้มาครับผม
ดูฮะน้ำ
นี่ครับผม โอ้โหสวยๆอย่างนั้นเลยครับผม <laughs>
นึกว่าเอาไปจอง
พอ
เอาไปจอง
นะ
ก็ใส่รังนู้น
ใช้เชือกโรยเอาครับผม
เอาไปตองไปใส่หลังนู้น หมอ
สูงครับ
มันก็วางได้
วางได้เลยแต่ว่ารอให้มันไอ้นี่
โอ้โหร้อน
เอาอีลังนี้มาไว้นี่ดิ
เอาเถอะนะ
ความจริงมันก็ขึ้นไม่ยากนะครับผม
วางได้ไหมละมอง
เราก็กระดืบนิดเดียว
ได้
นะครับ แต่ทีนี้
กลัวหัวน้ำจะไป
ถามว่า มันยังไงมันลื่นครับต้น
วางนู่นดีกว่ามอน
ยูคาเปลือกมันเลื่อมครับผม ก็กระดืบ ผมเกาะ
ไม่เอาไปกองไว้นู่นเลย
จากต้นเล็กนี่ครับ
กองนู้น
แล้วถีบตัวไปเกาะกิ่งนู้นเลยครับผม
วันนี้ต้อง
<laughs>
ได้สองกล่องแล้ว
โอ้โหสุดยอดครับ ก็เอาลงมาได้แล้ว
ยังไม่ได้เลยเพิ่งได้กล่อง
นะครับผม นู่นเจ้าตัวเล็กครับผม
ไปเลยครับ
<laughs> ให้ถือกล้องถือทีเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้ <laughs> สั่นหน่อยก็คงไม่เป็นไรมั้ง นะครับ เอาไว้ก็
ล้างเปล่าๆ
ไม่ล้างก็พวกตีปากน้ำเอานะครับผม
เอาหมด
เลยเราต้องเอาซะก่อน เจอวันนี้เจอแต่ซี่ต้องสูงครับผม
น่ะอีรังนู้นมีหัวน้ำแล้วนะ
โอ้โห ไม่เจอติดดินอย่างเมื่อวานเลย
ไปดูกัน
นะครับ <laughs>
เหมือนควันเอิญอยู่แล้ว
มันเป็นป่ายูคาครับน้ำดีมาก
มันไม่ใช่
ทุกรังน้ำดีนะครับผม อ่ะไปครับเดี๋ยวจะไปหาที่ใหม่ครับหมดที่แล้วตรงนี้ไปหาที่ใหม่นะครับผม ไปครับ สวัสดี ครับผม
เนี่ยถ้าคนเลี้ยงไม่เป็น
โอ้ยเหนื่อยเลย